เอาละก็ เอาละก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาย้อนรอย เรื่องอนิเมะ Hyper Dimension นะครับผม Neptunia Rebirth ภาคหนึ่งนั่นเองครับผม จะมาย้อนรอยกันเลยนะครับผม ก็จะมีตัวละครมาเสริมนะครับ <laughs> เออเดดเดดเดอยู่ในภาพ เออกับบอเซนเซอร์ไว้แอไม่ใช่ดิเอออยู่ไหน my folder โอเค จะมาย้อนรอยกันนะครับผม ก็จะมีเอ่อ เดนกิเก เดนกิกิโกะนะครับผม ฟามิสึมาจิคอนนะครับ หรือป้านั่นเองนะครับผม พูเทีย เอ่อ อยู่ไหนฮะพูเทีย นะครับผม ผมไม่มีพูเทียในภาพนี้นะ แต่ว่าตอนแปลงร่างมีชื่อว่าไอริสฮาร์ดนะครับผม พีเช่ฮะก็ พีเช่ร่างแปลงเป็น Yellow Heart นะครับผม เทพธิดาสีเหลือง เทพธิดา ไอริสนี่แปลว่าอะไรผมก็ไม่ทราบนะครับผม ยังไม่แปลนะครับผม อย่างที่ผมย้อนรอยไป พัดเนปจูนนะครับผม ร่างแปลงมีชื่อว่า Purple Heart นะครับผม เทพธิดาสีม่วง หัวใจสีม่วงนะครับผม Heart นี่แปลว่าหัวใจนะครับ ไอริสยังแปลว่าอะไรก็ไม่ทราบนะครับผม ก็จะมียูนี้น้องสาวของโนวานะครับผม ยูนี้ร่างแปลงก็ชื่ออะไรไม่ทราบเหมือนกันนะครับผม ดูยังไม่ครบอะ <laughs> เวลนะครับ นี่ตุ้มตุ้มเลยตุ้มตุ้มมาแต่ไกลเลยนี่ มีร่างแปลงชื่อว่ากีฮาร์ดนะครับผม พาไปดูภาพนะครับ ว่าผมเก็บไว้อยู่นะ อยู่นะเนาะ ผมผมในนี้เราสเก็บไว้อ่า ไหนนะไหนนะไหนนะ นี่ครับ Green Heart ส่วนภาพต่อไปนี่ของ Purple Heart นะครับผม สุดยอด ใหญ่เชมใหญ่ย่อย <laughs> นี่จะมาเหือตอนนี้อีก โอ้ โอเค ต่อไปนะครับ น้องสาวของเนปจูน ก็คือเนปเกียร์นั่นเองนะครับผม ก็แปลงร่างได้เหมือนกันครับ แต่ไม่ทราบชื่อนะครับผม บรังนับนี่ สายหัวร้อนเลยครับผม แปลงร่างมีชื่อว่าไวฮาร์ฮะ หัวใจสีขาว คอมป้านางสาวพยาบาลนะครับผม ไอ เอฟ จริงๆชื่อ อีฟ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่เรียก ไอ เอฟ ง่ายกว่า ชิอัน โอเคฮะ ก็จะมีครับผม รอมแรมโอเค โอเคนะครับรอมอี แรมเจ้าผมยาวนะครับผมตรงนี้ครับแรมอยู่นี่ ส่วนรอมเจ้าผมสั้นนะครับ ต่อไปก็พี่สาวฮะ พี่สาวของยูเนียโนวานั่นเองครับนี่ นั่งใส่ชุดคอสเพลย์นมตุ้มอยู่นี่ฮะ ร่างแปลงมีชื่อว่า Black Heart ฮะหัวใจสีดำ เอาล่ะก็ จบกันเพียงเท่านี้นะครับผม See you again later day ถ้าอยากมีอนิเมะเรื่องไหน ที่อยากทราบชื่อตัวละครก็เม้นมากันนะครับ บ๊ายบาย เชลปืน